ขอไก่เด้อเออเอาโลด ปัญหาเด้อครับ อืม เบิ้งครับ นี่อะเซิง เซิง
มาใส่ครับ
มาตะหลินครับ
มาใส่ครับ มาใส่
มาตะหลินครับ
แล้วมันก็บ่ตื่นนำนะ
สวัสดีครับพบกับรายการปรมาจารย์การหากินครับผม มื้อนี้เป็นไก่เนื้อดี วีสองแก้มือจากไก่หยาบ
อืมหมดก่อนของแท้วะ
พักว่าหยาบว่ากันดนเลยหยาบไม่เก่าอ่ะ
กินด้วย
ไก่มัน
หยาบลองเรื่องอะไร
บ่หยาบเด้อเหรอวะ บอกเลยว่าบ่หยาบ
กินด้วย
ก็ทำการเดินไปหาไก่ครับ ไก่ ไก่ซี่ ไก่ซี่แต่ถ้าดูคนเนี่ยเอามาดูคนมืออ่ะ เห็นปะ เห็นปะ อ่าว่าเข้าใจซะแล้วว่าเข้าใจเสีย เฮ้ย ว่าเข้าใจแต่ผมเข้าใจดิเอาอีกดีดิจริงจังไง ไม่ว่าเดียวเนี่ย ผมเข้าใจแต่ผมเข้าใจเนาะ เข้าใจเข้าใจแต่ผมเข้าใจไงไป ไปกันครับ
ครับ
แต่ละคนแบบว่ามันจะส่วงอะ
ถ้าได้ส่งไง
ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนครับตอนนี้
บอส น้ำตาลสดไหมน้ำตาลสดเบิดสามคนน้ำตาลสด เขาก่อนบอกว่าไงครับแอบ ขอไก่เด้อเออเอาโลด ปัญหาเด้อครับ ครับ มาเอาไก่
หาแนวกินแม่
เฮ้ยเอาไปเลย ดึงเลย อืม
เดี๋ยวครับ ได้มาแบบหลาย
ครับ กลับบ้าน Let's go ถ้าสีงามใจรถตัวนี้ไหม ปีกเต็ม ปีกเต็มตะไคร้คือว่าเอา ประเด็นเนี่ยตะไคร้ไม่ออก
เอ้าคือว่ามีอยู่
มีมันไหมแต่บริมี โอ้ ฮักเลยต้นเดียวว่าไกลหน่อย
ครับโอ้ยเรื่องเอาตะไคร้ครับ
มึงซีหมอกูถามมึงไง เอาตัวเดียวพอแล้วพี่ หยอดเหรอ บาทมึงบ่บาท บอกแล้ว
พ่อบ่ ต้นเดียวมันน้อยโพด
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมัดเส้นไว้ไปอ่ะใช่เพื่อน ไปดิละ
เอากลับบ้านครับ
ฮอสบานที่เรียบร้อยครับ เบิ้งครับ ดิอะเซิง เซิง
มาใส่ครับ
มาตะหลินครับ
มาใส่ครับ มาใส่
มาตะหลินครับ
ได้มีโรบิน ทำใส่มีเหรอวะ เอ้ามีตัวใช่ไหม ลูกไม่รักมีด โอ้ เป็นแต่เขาให้ บอกใครให้ อันนี้ผมเป็นคนผม อยู่กลางลำเผา ไอ้ อัพเชส
เอานี่ตาเอานี่
เอาแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายน้ำเดือดครับ น้ำเดือดผุดผุดก็ลุกุสลกูอาชูลกุสปุลกุสโลกุสตุยอลุยกัสอุลกุสบตุย กุยลิวกีอุสลิกุสปุด
ทาลูกขุนไก่ครับทาลูกขุนไก่
ไอ้ผมว่าผมป่วยเหมือนเนาะ ย่างไปเหี่ยวไหม
อืม
เหี่ยวเป็นน้ำเนาะโอ้ใจขาดใจเนาะวันที่ตายเนาะ แล้วมีมีเรื่องเราอีกใหญ่ เรื่องเราเรื่องเรา เมื่อผมไปอ่านหน้าพี่ แม่เกี่ยวเขาไหมเลย นอนถ่ายอยู่เถียงเนาะแม่อื่นไปค้นเขาเรื่องเรื่องดึกๆเลยดิ ค้นเขาปั๊บมันบ่ คนไม่ขึ้นเรา
อืม
เออ จบแล้วเรื่องเรา
โอ้ยมีแห้ง มีแห้งอะไร
สปอนเซอร์แล้วครับขอสปอนเซอร์สปอนเซอร์ที่นอน
โอ้ยบ่ไหวแฮงเลย
สปอนเซอร์ที่นอนครับเขาลองเขาเถอะ ยามเมามันอยู่ยาก
เขานอนเหรอ
นอนในกองเฟืองอ่ะอีนี่เรื่องจริง
เขานอนแล้วคือไปเลยได้บ่
ไม่ได้เมานะ อ่ะ ไอ้นั่นไม่ยังมันยอ
กูกลับก็ได้เหรอ
น้ำก็ไปทีเดือดแล้วครับไปเบิ่งน้ำเลยครับ น้ำกำลังเดือดพอดีครับเดี๋ยวดูคนไงครับ เสียงเครื่องครับเสียงเครื่อง เอาเลยสำเร็จลงสำเร็จ
หืม กินเลยได้บ่
คืออย่างนี้ปากเลย
ใช้ยังดีอยู่บ่ เอาแต่ของพี่ซึ่งนี่บ่ เรียบร้อยครับ ตำพริกของเราก็เสร็จสิ้น ภายในบ่ถึงนาที บ่ถึงห้าสิบวิ แล้วครับ
เหมือนมึงเหวออะ วันโบก
ได้ไป
แกเขาแกเขา ข้าวแม่มันไกลสิ
บอครับน้ำปอ
หัวปลาสดู โอ้ย บักควันเลย
อุปกรณ์
เกือบ ตะไคร้ครับ ขามเปียกครับ
เลิกกันไปก็ช่างแม่มันเถาะ
ไป ไป ตามมาครับ
บางพี่ก็ใส่เหรอ
ใส่เลยใส่ไม่ใส่ใกล้กับไปดู มันกำลังเดือดครับ พุดพุด ไม่ให้ทำบ่เดือด น้ำก็บ่เดือดหรอ
ทันอ่อน
ถือว่ารุนแรงเลยครับตรงนี้ น้ำล้างคือน้ำสีสุดครับน้ำล้างเคยเป็นมั้งนะ เคยเป็นมั้งไหม
น้ำน้ำโคครับ
แนวนัวแนวนัว หักว้ามึง
ไปแล้วครับฮอต
โอ้ กินแต่หม้อ
หมดแล้ว รอน้ำเดือดครับท่านผู้ชมโช แกะ ยังแก้วอยู่ไหนแก้วแก้วไหน มันยัง สว่าง บุกมาเลยครับไม่สนใครครับ เอา
โอ้ปวดดัก
เอา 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 บ่ถึง
โอ้
เอาบางๆนี่นี่ตาบอตาดิบินบ่เขายกเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งไม่กินกันเลย
ตังตัง เขายก one two one two call one two call อากิ ขึ้น กูไม่สนใจ ขอปิดหมอสไตล์อาจารย์ปั้นนะครับ นะครับ ขอปิดหมอครับ
เอาพี่เพลงคือดับ
ไอพิษไปเห็นจัดน่ะ
เนี่ยเลย ถ้าสมบ่
ขาดขาดนี่เปล่าขาดนวลนิดนึงวะ
อืม อร่อย
เมื่อภาษาเขาพี่นี่ก็คือสิกว่าเหลือใครได้
สุดครับ
แม่นอิหยังนะวะ
ชุดอะไรชุด
ป๊าดรอบเดียวมึงใส่บุ้มหมดเลยวัน
มาบนมา กูไอ้ขักกูนัว
จ้ะ มามา
กูให้มันรสชาติสุดแค่ของพ่อ
เออใครกูหันนี่แล้วเว้ย เอ้า พี่น้อง
แล้วมันก็บ่ตื่นนำนะ
บอกวี ไอ้พ่อนี้ บอกพี่ บอกอ้วน
มันบ่ตื่นหรอเนี่ย
ใช่หมด ครับบ่
ดึงผมมัน
พี่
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 พี่ พี่
โอ้ย
เจ้าเจ้า
ตัวน้ำมันตัวน้ำมันมันจะตื่นมันจะสวมอาหารตัวมาตัวน้ำมันขึ้น ดึงมันขึ้นเป็นแล้วก็ตัวน้ำมันขึ้นให้มันขึ้น
ล้างคืนมาเล่น
พี่
หนึ่ง
เหียงเลยเบิ่งหมองนอนมันเนาะ
เอามันคืนไม่ถูก
เอาอยู่ดิ
เอามันคืนนะ
กูจะรั่ว
กูรู้ว่า
จะหลุดจะรั่วก็ตัวกูเองเนี่ยมือนี้
โอ้ย
เนี่ยจะหลุดจะรั่วก็ตัวกูเอง
บักพี่
รู้สึกว่าโคตรหนักอะเมื่อกี้
ไม่ว่าฟังพี่เยอะ
พี่ พี่
พี่เอาดิ
เอาตีนมันเอาตีนมัน
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองปั๊บ
ทุกมันหายใจบ่เลย
ไม่ได้ไม่ตายเลย
มันไหลอยู่
พี่เป็นดึงสายไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูจำชีพจรมันบ่
มันเป็นร่องไง
มาขึ้นมาขึ้น
บอกวิ่งก็บอก
ไหมบ่เย็น
มีฉี่เมาไหม
บอกบอกครับมันต้องซื้อไว้ไหมไหม อ๋ออ๋ออ๋อน้อยดีน้อยดี
ก็เป็นคนตายแบบไงเว้ย
คันนี้ผู้สาวแบบนี้คัน นี่ผู้สาวเธอแหลกมันเป็นสิ่งที่
ตรงไกลสุดแกมือเด้เสือยาวเด้กินข้าวกินข้าวเอ้ยกินข้าว
เด็กเด็กคู่ใจวะ
เอ๊ะ
ไว้คู่
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออ โอ้โคตร
เป็นอย่างไรอย่าง
อืม ไอ้พวกนี้
ก็ได้ที่เป็นเก่าเลยเนาะ ที่กูสิบไปถอยกูอยากเป็นสิบ
บอกมันจะเป็นน้ำกับบอกกัน มันมัน
บางทีกูอยากเป็นเก่าอยากเป็นสิบ
โอ้กูหอทิพย์เอ็ดโดยิน
เจ็บไรแล้วทุกคนหมอ ใส่ของพี่
อ่อนหมอมีน้ำได้ไปก่อนนะ
ปลาให้เอซูกินแล้วเอาไปเอาไป แม่งขาดตอง อีพี่ดีขอลาไปก่อน พี่หนาว่ากันไหม เจอกันไหมครับ เจอไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ฝากคลิปนะฝากฝากฝากผมครับผม เอาครับ ในกระทะยังมีไข่เจียวแต่ใจเหนียวมอบมาให้เธอครับ
เขาพบแมงว่ะกูเลย
เขาก็หมายถึงสีปากแตก